Kru ออได้เห็นแล้ว ความรู้สึกของ Kru ออเป็นอย่างไร เดี๋ยว Kru ออมาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยว Kru ออค่อยถ่ายคลิปนะ
ທາງໃດ ທາງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ສູ່ຄົນເດີ ມາພົບພໍ້ກັບ Kru orlada. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ຄູອໍມາງຶດມາງໍ ຖະໜົນເສັ້ນທາງ ທາງນີ້ ທາງທຸກຄົນ ປາດ ພໍ່ເອີຍແມ່ເອີຍ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ພາ Kru ออมาตะลึงถนนเมืองไทยอีกแล้ว
โอ้โห
ບໍ່ແມ່ນຖະໜົນເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ອ້າຍ?
ບໍ່ແມ່ນ ນີ້ເປັນສະພານລອຍຟ້າເດ້.
ແລ້ວອ້າຍຈະພາໄປທາງໃດອີກນີ້?
ອ້າຍຈະພາໄປຊົມຂ້າງລ່າງໄງ ຄວາມຕື່ນເຕັ້ນ.
ໂອ້ ຝາກທຸກຄົນກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ Kru ออແດ່ເນາະ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ. ແລ້ວກໍຝາກ ຖ້າຢາກສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຂອງ Kru ออ ຢ່າລືມໄປກົດຊຸບເປີແຕັງໃຫ້ Kru ออແດ່ເນາະ ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາຊ່ອງຂອງ Kru ออໃຫ້ຈົບເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຝາກຊ່ອງຂອງບ່າວໂບ້
ໂຊລາ ສຽງແຄນລາວ
ນີ້.
Kru ออพร้อมหรือยัง เดี๋ยวจะพา Kru ออไป
ໄປທາງໃດອ້າຍ? ໄປ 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 ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວ.
ນ້ອງເຫັນສະພານນີ້ແລ້ວ ນ້ອງຍັງວ່າ
ດຽວຈະພາ Kru ออ
ໄປທາງນັ້ນນະອ້າຍ.
ໂອ້ ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້ ອ້າຍຈະພາ.
ເມືອງໄທເດີ ເມືອງໄທເດີ ຂ້ອຍຢາກຮ້ອງໄດ້ ນ້ອງຢາກຮ້ອງແບບ ວ້າວ
ฝรั่งปั่นจักรยานเลยนี่ นี่เลย โอ้โห
ນັກທ່ອງທ່ຽວ
นักท่องเที่ยวเนี่ยปั่นจักรยาน
ຂະໜາດຕ່າງຂ້າມນ້ຳຂ້າມທະເລມາໄດ້ນີ້ ຂ້າມທະວີບມາໄດ້ນີ້
<laughs>
ຄູອໍກໍຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງມາໄດ້ນີ້.
ຂະໜາດຝຣັ່ງເພິ່ນຍັງມາ Kru ออเอ๋ย ปะ
ໄປ
เราจะไปกัน
ຄົນໄທ ຄົນໄທ ມາອະທິບາຍໃຫ້ Kru ออຟັງແດ່ ນີ້ຄືອະໄລ? ນີ້ຄືອີ່ຫຍັງ? ນີ້ແມ່ນອີ່ຫຍັງ? ນີ້ຄືຫຍັງ? ແມ່ນຫຍັງອ້າຍ? ໂອ້ໂຫ ມັນອະລັງການ.
ເຫັນຫຍັງກໍຕື່ນເຕັ້ນເດີ Kru ออເນາະ.
ໂອ້ໂຫ ທາງ ທຸກຄົນ ປາດ ນາງງາມແທ້ງາມມາພຸ້ນ ພຸ້ນ ພີ່ໂບໄປປະແລ້ວ. <laughs> ປາດ ຂຶ້ນມາຢູ່ເທິງຖະໜົນບ່ອນນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ. ຮະ ຄືບໍ່ແຈ້ງ? ປາດ
<laughs> ເປັນແນວໃດ?
ປະເທດໄທນະນີ້.
ເປັນແນວໃດ Kru ออ?
ບໍ່ແມ່ນຢູໂຣບຕິ?
นี่แหละคือไทยแลนด์ มองฝั่งนี้ หันหลังมองไปฝั่งนี้ Kru ออ.
ສະພານ ສະພານຫຍັງຫັ້ນອ້າຍ?
สะพานภูมิพล 2
ພູມິພົນ ພູມິພົນ 2
ที่เราไปกันน่ะ Kru ออ.
ໃສ?
ที่เราข้ามกันมา ເຫັນບໍ່ ຈື່ບໍ່?
ອໍ
ภูมิพล 2 ไปอย่างปู่เจ้าสมิงพราย
ນ້ອງໄປຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ອໍ ຂໍນ້ອງຕີຕາເບິ່ງຈັກ 2 ນາທີໄດ້ບໍ່?
โอเค โอเค
ປາດໂທ້
น้องต้องมาฝั่งนี้ น้องจะได้เห็นชัด
ນີ້ອ້າຍ ພີ່ໂບ້
ฮะ
ເມື່ອກີ້ອ້າຍໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຫຍັງ?
พ่อหลวงไง
ໂອ້
นี่
ຈັບໂທລະສັບໃຫ້ນ້ອງແດ່ ນ້ອງຂໍກາບພໍ່ຫຼວງກ່ອນ.
ເອົາ ຈັບໃຫ້.
ກາບທາງນີ້ ໂອ້ ທາງນີ້ກໍມີ. ກາບໄດ້ບໍ່? ກາບໄດ້ບໍ່?
เดี๋ยวพาไปกราบด้านในครูออ
มี
มี มี
โอ้
ให้ครูออมองฝั่งนี้ ครูออจะเห็นความงามนะครูออ นี่ฝั่งนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลย สวยมาก
ป๊าด
และฝั่งนี้ครูออจะได้เห็น อันนี้สะพานภูมิพล 1 เชื่อมต่อไปยังพระราม 3
ทุกคน โอ้โห ขนหัวลุกอ่ะ ขอบใจพี่โบ้ที่พามา ที่พามาให้เห็นสิ่งที่พ่อหลวงสร้างไว้ให้คนไทย แล้วครูออก็พึ่งพาบุญบารมีคนไทยได้มาเห็นในสิ่งที่พ่อหลวงสร้างไว้
ครูออ เดี๋ยวครูออเข้าไปใกล้ๆ นะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาครูออเข้าไปใกล้ๆ
ທາງໃດ?
ไป พาครูเข้าไปใกล้ๆ
ທາງໃດອ້າຍ?
อันนี้ครูออ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เด้ครูออ ครูออได้ฟังได้เห็นแล้วครูออบอกว่าต้องน้ำตาไหลแน่นอน
ທາງໜ້ານີ້ບໍ່ອ້າຍ?
แม่น คือจุดนี้แต่ก่อนจะเป็นคลองเล็กๆ และจุดนี้จะเป็นเหมือนคอขวด น้ำไหลมาจากทางภาคเหนือ และน้ำจะเอ่อล้นท่วมบ้านประชาชน ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของคนไทยจึงมีพระราชดำริให้ทรงขุดคลองนี้ขึ้นมา เพื่อระบายน้ำให้ไหลท่วงทันลงสู่ทะเลอ่าวไทย โดยที่ไม่ท่วมบ้านประชาชนและกรุงเทพ ครูออเบิ่งเห็นบ่ นั่นจะเป็นคลองลัดโพธิ์เด้
อ๋อ
คลองลัดโพธิ์ คลองลัดโพธิ์ พระองค์ท่านทรงมาเปิดพิธีเองเด้ ทำพิธีเปิด
โอ้
นี่คนไทยได้เห็น คนไทยนี่จะบอกได้เลยว่า อย่าว่าแต่คนไทย น้ำตาไหล
คิดเห็นภาพพ่อหลวงเลยอะ
ครูออถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แค่ได้เห็นโครงการของพระองค์ท่านถึงกับน้ำตาไหล โอ้โห
คิดเห็นหน้าพ่อหลวงเลยอะ คิดตอนเห็นภาพพ่อหลวงแบบเห็นความสำคัญของประชาชนอะ คือแบบ
โอ้ ทำไมครูออถึงรักพระองค์ท่านขนาดนั้นนะครูออ
คือพระองค์ท่านเป็นคนที่เสียสละเพื่อประชาชนอะ เพื่อประเทศชาติอะ แล้วก็ให้ความรู้ ให้อาชีพกับประชาชน ไม่เคยทอดทิ้งคนไทย
โอ้
นี่แหละถึงให้ครูออแบบรักพระองค์ท่าน
โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ขนหนาวลุกเลย ขนหนาวลุกเลย ได้มายืนจุดนี้
โอ้โห
อยากเห็น อยากเห็นพระองค์ท่านตัวจริงเลย แต่ว่าบ่มีโอกาส
พระองค์ท่านอยู่บนสรวงสวรรค์แล้วเด้ ครูออ พระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากเยอะแล้วเด้ พระองค์ท่านไปสรวงสวรรค์แล้ว อยู่บนฟ้าไปเป็นเทวดา
โอ้โห นี่คือพ่อของคนไทยที่สร้างไว้ให้คนไทยนะทุกคน
ไปครูออ เดี๋ยวเราไปข้างในกัน ครูออไป เดี๋ยวยังมีอีกให้ครูออซาบซึ้งเยอะกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวนะ จะพาครูออไปข้างใน
โอ้ย ทุกคน วันนี้ครูออได้มาเห็น ได้มาเห็นกับตาแล้ว สิ่งที่พ่อหลวงทำไว้ให้ชาวไทย เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยอะ ขนหนาวลุก คิดถึงพระองค์ท่าน
โอ้โห เอาอย่างนี้ เดี๋ยวบ่าวโบ๊ทจะพาครูออไปด้านใน ไปชมเรื่องราวและจะมีหอหนังสือนะข้างในนะ นะครูออ ไป เดี๋ยวเราไปกัน
ไป
ไป
ดีใจ ดีใจที่ได้มาเห็น โอ้โห อลังการเลย คือ
ครูสาวลาวถึงกับน้ำตาไหลนะฮะ ได้เห็น
สอง สาม สี่
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะ ได้เห็นสะพานภูมิพลนะฮะ ที่
พ่อหลวงของคนไทย
คนไทยสร้างไว้ให้กับประชาชนคนไทยนะครูออเนาะ
ดีใจภูมิใจแทนคนไทยอะ
โอ้โห
รู้สึกอิจฉาคนไทยนิดๆ อะ ที่ได้เกิดมาในผืนแผ่นดินที่มีพ่อหลวงที่แบบ โอ้ เสียสละแบบเนี้ย
รู้สึกภูมิใจแทนคนไทย รู้สึกอิจฉาคนไทย ฝั่งนี้คุณครูออมองออกไปจะเห็นเลย
พ่อหลวงได้สร้างหลายๆ สิ่งหลายอย่างไว้ให้คนไทยอะ
และนี่คือสิ่งที่ครูออเดินทางมาประเทศไทยเพื่อได้เห็นกับตา เพื่อเห็นสิ่งนี้
ใช่
ได้เห็นแล้วไปเล่าสู่เพื่อนๆ สู่พ่อแม่ฟังเด้อครูออเด้อ นี่
โดย
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการคลองลัดโพ
โอ้
ปะครูออปะ
สวยงาม
ยังงดงามเสมอ
โถ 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 พุทโธ ธัมโม สังโฆ ป๊าดโถ นี่ประเทศไทยนะ พ่อหลวงได้ยินข้าน้อยบ่ ข้าน้อยตั้งใจมาชม มารับชมสิ่งที่พ่อหลวงสร้างไว้ให้คนไทย <sighs> เห็นแล้วก็แบบจะร้องไห้อีกละ คือในหัวนี่คิดเห็นหน้าพ่อหลวงอะ คิดเห็นแต่หน้าพ่อหลวงอะ คือพระองค์ท่านคือเสียสละ
ป่ะ เดี๋ยวพาไปด้านในกัน ครูออ
ໄປທາງໃດຕໍ່? โอ้สิ่งที่พ่อหลวงสร้างให้คนไทย
วันนี้จะพาครูออไปชม
คือสวยงามมาก ພີ່ໂບ້ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນດອກກຸຫຼາບອະ?
ຮະ?
ນັ້ນບໍ່ແມ່ນດອກກຸຫຼາບອະ?
ໃສ?
ຄືເຂົາປັ້ນດອກກຸຫຼາບບໍ່ຫັ້ນ? ແມ່ນອະ? ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ ຈັ່ງວ່າ ດຽວໄປເບິ່ງກັນໄປ.
ຄືດອກກຸຫຼາບທຸກຄົນ. ເປັນແນວໃດ? ເຫັນລະບໍ່? ເຫັນລະບໍ່? ນີ້แหละประเทศที่เจริญแล้วทุกคน ເບິ່ງແມ່ນ້ຳ. ເສຍດາຍມັນຍ້ອນແສງນະ ບໍ່ເຫັນແຈ້ງ. ອ້າຍ ປາດ ຄວາມເຂົາລະອຽດ ເບິ່ງ. ອັນນັ້ນອ້າຍ ແກ້ວອ້ອມ
ຮະ?
ທາງ ແກ້ວ.
ອັນໃດກໍນ້ອງ?
ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ?
ໃສ?
ແກ້ວ.
ແກ້ວ ອໍ ກັ້ນນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ອັນກັ້ນ
ທີ່ກັ້ນບົນສະພານສູງໆນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
อันนั้นจะเป็นเหมือนกระจกโปร่งแสงเด้
อ๋อ กระจก
เอาไว้ป้องกันเสียงเด้ ป้องกันเสียงที่รถวิ่งผ่านเวลาอยู่ชุมชนด้านล่างจะได้ไม่ค่อยได้ยินเสียง ครูออ
อ๋อ
เป็นการป้องกันแสงด้านบนน่ะนะ
อ๋อ
ครูออ ไป เราไปด้านในกันครูออ
ປາດ ອ້າຍ ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບ ນ້ອງຢາກຖ່າຍຮູບໄວ້. ອັນນີ້ສະພານພູມິພົນ 1 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ສະພານທີ່
ອ້າຍຊິສົ່ງໃຫ້ ອ້າຍຊິສົ່ງໃຫ້ ຖ່າຍຢູ່.
ຖ່າຍແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ຊັ້ນຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຈະຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຄລິບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຂໍຝາກທຸກຄົນເນາະ ໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງ Kru orlada ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ. ຖ້າວ່າຢາກສະໜັບສະໜູນຊ່ອງຂອງຄູອໍ ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາຊ່ອງຂອງຄູອໍໃຫ້ຈົບເນາະ. ແລ້ວກະຖ້າວ່າຢາກສະໜັບສະໜູນ ສາມາດໄປກົດຊຸບເປີແຕ້ງໃຫ້ຄູອໍໄດ້ເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນ. ວ້າວ ຄວາມງາມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ພວກເຮົາຈະຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຝາກໄປກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງບ່າວໂບ້ ໂຊລາ ສຽງແຄນລາວນຳແດ່ເດີ. ວ້າວ ຖະໜົນ ຄວາມງາມອະລັງການ.
ครูออได้เห็นแล้ว ความรู้สึกของครูออเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูออมาฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวครูออค่อยถ่ายคลิปนะ
ທາງໃດ ທາງ